สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กนักเรียนทุกคนนะคะ เราก็เรียนระบบออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบสาม นะคะ เราเจอกันในระบบออนไลน์ หน่วยบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนนะคะ เรามาฟังคำคล้องจองกันก่อนเลยนะคะ
บ้านเรือนของพวกเราไม่เงียบเหงาอยู่เอกา มีเพื่อนร่วมชายคาสนทนาปราศัยกัน เราควรมีน้ำใจรู้จักให้และแบ่งปัน สิ่งของอาหารนั้นแบ่งปันได้ไม่หวงของ รักษาความสะอาดช่วยปัดกวาด ให้น่ามอง รอบบ้านทุกหลังต้องสะอาดโล่งโปร่งสบาย ปลูกต้นไม้ที่สวยงามชมทุกยามสุขใจกาย อากาศก็สดใสใครได้ชมชื่นบานตา ขยะที่สกปรกไม่ทิ้งรกให้บาดตา เชื้อโรคจะนำพาโรคทั้งหลายมาสู่ตน ขยะที่มีต้องลงถังสะอาดจังทุกแห่งหน บ้านเรือนทั้งตำบลน่าอยู่จริงกว่าสิ่งใด บ้านเรือนที่เคียงกันเราช่วยกันสร้างสุขได้ ทุกคนมีน้ำใจก่อให้เกิดสุขร่วมกัน
เรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือ ชื่อและความสำคัญของเพื่อนบ้านนะคะ บ้านเป็นอย่างไรคะ เราจะอยู่หลังเดียวได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีเพื่อนบ้านที่อยู่บริเวณใกล้บ้านเราด้วยใช่ไหมคะ เราเรียกว่าเพื่อนบ้านนะคะ ต้องรู้จักชื่อของเพื่อนบ้านด้วย เช่นบ้านใกล้บ้านเรามีชื่อว่าบ้านน้องมุก บ้านน้องซี บ้านน้องกาย เป็นต้นนะคะ เรื่องที่สอง เรื่องการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านนะคะ การที่เรามีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้กับเรา เราจะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้าน เช่น ไม่ส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้าน ไม่ทำลายข้าวของของเพื่อนบ้านบ้านนะคะ เรื่องที่สาม การช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็คือ การแบ่งปันสิ่งของซึ่งกันและกัน เช่น การแบ่งปันขนม มีน้ำใจต่อกัน ช่วยเหลือเมื่อเพื่อนบ้านเดือดร้อนนะคะ เรื่องที่สี่ การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน เราควรมีมารยาทในการปฏิบัติกิจกรรมร่วมกัน เราควรไปร่วมกิจกรรม เช่น งานบวช งานแต่งงาน งานศพ งานวันเกิด งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ เราอาจจะไปช่วยงานในการให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะคะ เรื่องที่ห้านะคะ การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข การอยู่ร่วมกันในชุมชนก็เช่น การมีน้ำใจ การอยู่ร่วมกันในชุมชน เราควรเคารพกฎกติกาของชุมชนด้วยนะคะ และเด็กๆล่ะคะ ที่ครูพูดมาตั้งห้าเรื่องนี้ เด็กๆปฏิบัติได้ไหมคะ ไหนใครปฏิบัติได้บ้าง ยกมือหน่อยจ้า เก่งทุกคนเลยค่ะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ